สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛʀᴏ TAROT นะคะ วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคน Energy นี้เป็น Pick a Card ที่เอาพลังงานบวกๆมาคั่นให้ระหว่างดู 12 ราศีอะไรแบบนี้เนาะเผื่อมีคนอยากได้รับพลังงานบวกในระหว่างทางตรงนี้เพราะว่ากว่าที่ไข่จะอัด 12 ราศีก็จะอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูการคลิปนี้ก็จะเป็นอะไรสั้นๆ ตามหัวข้อนี้เลย ซึ่งเป็น Pick a Card ของ Love Message Card ตรงนี้ที่ไข่ใช้ 2 พลังงานตรงนี้ในวันนี้ลองมาดูกันว่าแต่ละกองพลังงานเป็นอย่างไรก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper นะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ KHAIDOZ ตามนี้นะคะ ก็ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาไม่ว่าจะเป็นจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่า wallpaper เสริมดวง สั่ง wallpaper สวยๆ ก็ขอคนที่พร้อมจริงจังและพร้อมจองถึงค่อยแอดมานะ ถ้ายังรู้สึกลังเลยังไม่พร้อมรอก่อนแล้วค่อยแอดมานะคะ ทีนี้มาดูกันไข่จะมีให้เลือกตรงนี้ก็คือ ตรงนี้จะเป็นWood Heart นะคะ ก็คือ เป็น Wood Heart ที่ไข่เพิ่งใช้ในตะกร้าเสี่ยงทายแต่ว่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งก็คือจะมีหมายเลข นี่คือกองที่1เป็น Wood Heart หัวใจ กองที่1นะคะ นี่เป็น Wood Heart เลข2กองที่2แล้วก็จะมี Wood Heart ที่เป็นอันที่3แบบนี้ นะคะ ในกล้องมันอาจจะดูเหมือนเลขมันกลับ เพราะว่าด้วยความที่ เวลาอัดกล้องเนี่ยไข่ใช้กล้องหน้าพอเวลาแบบนี้มันก็จะ ตัวหนังสือทุกอย่างมันก็จะกลับฉะนั้นไม่ต้องกังวลไข่จะบอกให้ตลอดนะคะ ทีนี้อ่ะ มาดูกันไข่ก็จะมีรูปให้ขึ้นตรงนี้ นะคะเลือกกันนะคะ เลือกกันเลยกอง1กอง2กอง3ตามนี้นะ โอเคนะคะ คิดว่าน่าจะเลือกกันแล้ว ก็ลองมาดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูที่ผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ กองที่1ก็คือ เป็นหัวใจ กองที่1ตรงนี้ มาดูกันหน่อยสิว่า คนเหล่านั้นที่อยู่ในใจของพวกคุณนะคะ เขามีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณตรงนี้ไพ่มี ไพ่ใบแรก I know oh no I wasn't exactly ready yet so I ran ไพ่นี้เป็นพลังงานที่ต้องบอกว่ามี energy ตรงนี้ที่ใครบางคนเนี่ยหมายให้กับว่า อันนี้ขอเน้นเลยนะ เพราะไพ่มันเป็นพลังงาน past tense ภาษาอังกฤษเป็น past tense เพราะฉะนั้นพอมันเป็น past tense คืออะไร มันก็คือคู่รักบางคู่ที่คุณกับใครบางคนต้องมีความเป็นอดีตหรือความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันที่มีการวิ่งหายกันไป วิ่งหนีกันไป เคยเป็นอดีตห่างกันไปจากกันไปอะไรแบบเนี้ย มันมีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้แน่นอน ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะไพ่นี้คือคนที่ในช่วงเวลาตรงนี้เขาอาจจะรู้สึกเหมือนให้กับว่าในช่วงปัจจุบันหรือในช่วงอดีตที่ผ่านมา มีใครบางคนที่ยังอยู่ในจุดที่พลังงานยังไม่พร้อม ความรู้สึกยังไม่พร้อม หรือความรู้สึกอะไรหลายอย่าง หลายอย่างเหตุการณ์หลายอย่าง พลังงานของตัวเขาที่มันยังไม่สามารถที่จะ offer หรือเหมือนคล้ายๆกับ work out หรือทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันดีหรือโอเคได้ ด้วยปัจจัยอะไรก็ตาม ทีนี้พลังงานนี้ไพ่ต่อมา โอ้ ไพ่นี้ค่ะจะใช้ไพ่ต่อมามี energy message ค่ะตรงนี้ด้วย ไพ่มีนี้ค่ะ ในกองที่1ไพ่มี I want to make this work ดูดิ มันมีพลังของคนที่จะต้องวิ่งหนีพวกคุณ คุณกับเขาจะต้องวิ่งหนีกัน แต่ในขณะเดียวกัน มันมี energy ที่ใครบางคนยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เธอกับฉันจะต้องเหมือนแบบผ่านช่วงเวลาที่มันไม่พร้อมมา แต่ ใน moment แบบนี้ ใครบางคนจะรู้สึกได้ว่า อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นหรือเป็นไปได้ I want to make this work ถึงแม้ว่า ในช่วงที่ผ่านมาหรือในอดีตเลยก็ตาม จะมีบางคนที่จะต้องวิ่งหนีกัน เพราะฉะนั้นไพ่กองนี้กองที่หนึ่งเป็นอีกกองหนึ่งที่พลังงานสูงมากให้กับคู่ที่เป็นพวกอดีต ที่จะต้องรอการวนกลับมาแล้ว make things right make things work หรือ work out ในความสัมพันธ์ work on ในความสัมพันธ์กันให้ได้ มีพลังงานของบางท่านตรงนี้ที่รู้สึกกับกองที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เราจะเป็นพลังงานของกองที่หนึ่งที่รู้สึกกับใครแบบนี้ด้วย อ่ะขอบคุณกองที่หนึ่งสำหรับพลังงานต่อมานะคะ กองที่สองเป็นไพ่ชุดนี้นะคะ กองที่สองไพ่จะใช้สองใบเหมือนเดิม อ่ะมาที่ไพ่นี้ก่อน อ่ะ ไพ่นี้นะคะ ไพ่มี karma is kicking my ass ต้องบอกตรงเลยว่าผู้ที่เลือกกองนี้ต้องการจะสื่อว่าแบบเฮ้ย อะไรหลายอย่างโดยเฉพาะเอางี้นะใครจะพยายามแยกให้มันเหมือนแบบว่า ครอบคลุมมากที่สุดละกัน พลังงานไพ่เนี้ย มันได้ทุกความสัมพันธ์เลยอะคำว่า karma คือเขาอาจจะเป็นอดีตของคุณก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นใครที่ทำไม่ดีกับคุณ เขาอาจจะเป็นใครที่เหมือนทำผิดอะไรบางอย่างมาก ๆ แล้วกรรมกำลังวิ่งติดตูด <laughs> วิ่ง จ่อตูดวิ่งแบบว่า วิ่งไล่ตามวิ่งไล่บี้อยู่อะไรแบบนี้ เป็นไปได้อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ใครที่เหมือนคล้ายๆกับว่า ใครบางคนสำหรับคนที่ใช่หรือคนที่อยู่แบบเหมือนคล้ายๆ กับเป็นคนที่มีความเป็นคนในใจหรือ connect กัน เขาอาจจะเป็นรักในอนาคตของคุณก็ได้ เขาจะเป็นใครก็ได้แต่พลังงานนี้มันมี karma หรือมีกรรม ตรงนี้ที่ยังต้องให้ใครบางคนเหมือนแบบว่า work กับตรงนั้นอยู่ก็คือชดใช้กับกรรมบางอย่าง หรือมีกรรมอะไรที่จะต้องมาเหมือนแบบว่ามาบำบัดมา clean พลังงานมาชดใช้ มาให้บางคนต้องผ่านช่วงเวลาชีวิตตัวเองกว่าที่จะได้เข้ามาในชีวิตของใคร บางคนกองนี้อาจจะเป็นใครที่แบบว่า รอการเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง และต้องผ่านช่วงเวลาของการชดใช้กรรม หรือเป็นพลังงานที่ใครบางคนที่เป็นรักที่เป็น new new love กันเลย แบบ fresh เลย ก็จะมีพลังงานบางคนที่แบบว่า คุณและรวมถึงตัวเขามี energy ต้องผ่านอะไรหลาย ๆ อย่าง ผ่านกรรมผ่าน karma ต่าง ๆ แล้วก็เมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อเวลามันใช่ พลังงานของคุณกับคนคนนี้ที่อยู่ในเรื่องผู้ที่อยู่ในผู้ที่เลือกกองที่สองก็จะเป็นพลังงานที่ทุก ๆ อย่างมันสามารถที่จะผ่านช่วงเวลา karma ที่ไม่ดีได้เพราะว่ามันไม่มีทางที่คนเราจะมีวันแย่ๆตลอดไป หรือช่วงแย่ๆตลอดไป เป็นไปไม่ได้ มันจะต้องมีวันที่ดีบ้าง จะดีมากดีน้อยดีปานกลางไงก็ว่าไปแต่มันจะต้องมีบ้างที่ดีไพ่ตรงนี้ต่อมานะคะ ในกองที่2 I want to commit to you เนี่ย I want to commit to you คือมันมีใครบางคนนี้ที่แบบว่าอยากจะ commit กับคุณ commit หมายถึง commitment นะคะ คืออยากจะให้ความเชื่อใจได้ อยากจะให้ความมั่นคงได้ อยากจะให้ความสัมพันธ์ได้ อยากจะให้อะไรที่มันจริงจังได้ commit นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ เพราะฉะนั้นไพ่ตรงนี้มีพลังงานของบางท่านที่จะสื่อถึงผู้ที่เลือกกองที่สองว่า ใครบางคนที่อยากจะเหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเหมือนรู้หรือเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่าง หรือเหมือนผ่านช่วงเวลาอะไรที่เป็นเรื่องของ karma เรื่องของ trauma ต่างๆ ตรงนี้ แล้วก็จะต้องมีความรู้สึกว่าอยากจะจริงจัง หรืออยากจะสามารถที่จะทำความสัมพันธ์ที่มีความผูกมัดไพ่คำว่า commit เนี่ยมันไม่ใช่แค่คบหากัน แบบที่คบกันแบบว่าแบบเบาๆ คบกันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะมันคบกันแบบลอยๆผ่านๆคำว่า commit มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีความผูกมัด เพราะ commit มาจาก commitment นั่นเองนะคะ commitment ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจน มีความจริงจัง มีความเกี่ยวพันลึกซึ้งและผูกมัดนะอันทีนี้ไพ่ตรงนี้ก็จะเป็นพลังงานของกองที่2นะคะ ทีนี้ต่อมามาดูพลังงานกองที่3ค่ะ กองที่3เป็นนี่นะ Wood Heart เป็นหัวใจไม้กองที่3พลังงานตรงนี้คือไพ่ต่อมามีพลังงานนี้ค่ะ Don't give up on me กองที่3ต้องการจะสื่อถึงคุณตรงนี้ว่า อย่ายอมแพ้กับฉันนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร อย่ายอมแพ้กับฉัน อย่ายอมแพ้กับพลังงานของความรัก อย่ายอมแพ้กับความรักของคุณกับฉันอะไรแบบเนี้ย อย่ายอมแพ้กัน อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่ง ทิ้งความรู้สึกหรืออย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งเหมือนแบบว่าถอยอะไรแบบนี้มันมีพลังงานตรงนี้อยู่ในกองนี้นี่ไพ่ตรงนี้นะคะไข่ใช้อันนี้ด้วย ไพ่มีพลังงานนี้ค่ะ I'm not stable right now let me fix this มีใครบางคนตรงนี้ที่แบบว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ความรู้สึกสถานการณ์ของความสัมพันธ์บางคนเป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอน บางคนเป็นอะไรที่บางคนดีลกับใครที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากดีลกับใครที่เอาใจยากดีลกับใครที่ handle เอาอยู่เขาเรียกว่า handle ก็คือเหมือนจัดการเอาอยู่ได้ยาก ใครบางคนที่บางทีความรู้สึกไม่นิ่ง ใครบางคนที่สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ใครบางคนยังมีอะไรที่แบบว่ายังไม่ได้แบบหนักแน่นมากพอ อะไรแบบนี้ ยังมีอะไรที่เปราะบางได้ง่าย เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้เป็นใครบางคนที่พยายามที่จะแบบว่าเฮ้ยอดทนนะ หรือแบบเฮ้ยลองให้ฉันแบบ fix let me fix this คือแบบ ลองให้ฉันแบบปรับหรือแก้กับตรงนี้ดูอะไรแบบนี้ fix ก็คือการแก้ไข การแก้ไขอะไรแบบนี้เหมือนเวลาที่ของบางอย่างมันพังในบ้านเรา หรืออะไรก็ตามที่มันพัง แล้วเราแบบต้องการจะไปซ่อมไปแก้อะไรมันก็คือเหมือน fix this ก็คือเหมือนแบบแก้หรือปรับหรือไปซ่อมนะคะ อะไรแบบนี้นั่นเองอ่ะอันนี้เรียบร้อยเป็นพลังงานข้อความสั้นๆของคลิปสั้นๆ ตรงนี้เอาพลังงานบวกมาให้หลายๆท่านนะคะสำหรับใครต้องการดูพลังงาน random หรือเขาเรียกว่าไม่ใช่ random อันนี้เป็น energy pick a card นะคะ เดี๋ยวเอา pick a card กับ random อื่นๆมาให้อีกนะคะ ทุกคนใครก็จะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง paper สวยๆ ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIEAOZ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนโชคดีมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ